กระโปรงคาร์บอนมอนซ่าไปอีกหนึ่งจุดขวาหล่อดุดันขึ้นมาทันที ต่อมาก็ไม่รอช้าครับทำการประกบล้อเข้าไปที่ตัวรถหืยล้อดำปั๊มเกี่ยวฮับดำหล่อดุแบบโดดเด่น สีปั๊มนี่คือแบบขับบนท้องถนนนะแต่มองเห็นจาก Google Map อ่ะอุ้ยมันช่างหล่อคักหล่อขนาด จบทุกขั้นตอนแล้วเนี่ยก็ทำการขันปอล้อให้แน่นเติบครับทาง Racetec อ่างศิลาบางแสนเนี่ยก็ขออนุญาตติดสติกเกอร์ไว้สักนิดนึงจบทุกขั้นตอนส่วนสับสัดส่วนก็นำรถไป test drive และตั้งศูนย์ล้อให้เรียบร้อยครับและสุดท้ายก็จบหล่อๆกับเจ้า Isuzu Mu X RS คันนี้ครับ คือว่าหล่อเท่จระเข้ฟาดหางสุดๆเลยคันนี้ คือแบบมันลงตัวมันใช่ไปหมดเลยคือมันหล่อมันเท่มันดูมีเสน่ห์สีเทาของตัวรถตัดด้วยสีดำของฝากระโปรงคาร์บอนบวกกับล้อสีดำปั๊มสีเขียว รวมถึงแก้มยางที่เอาอักษรสีขาวออกมาด้านนอก มันเหมือนแบบส่วนผสมที่แตกต่างแต่เข้ากันได้อย่างลงตัว ส่วน fitment ที่โหลดไปเนี่ยก็ขับขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันสบาย หรือว่าตอนใช้ความเร็วนี่ก็ control ได้สบายบรือ และสุดท้ายก็ยังคงเหมือนเช่นเคยครับ ดูแลดุจญาติมิตรแต่คิดเงิน เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะคุณ